ขึ้นเขากราบพระธาตุเจดีย์ศรีจอมไตร ปิดทองพระธาตุอินทร์แขวน ขอพรหลวงพ่อทันใจ สักการะพระพุทธบาทสี่รอย กราบไหว้หลวงปู่ก้องประทานพร ให้ชื่อก้องดังไกล และขอพรหลวงพ่อใหญ่ให้ยิ่งใหญ่ไปทั่วทุกสารทิศที่วัดเขาช่องลม วัดเขาช่องลมตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้าทับหนึ่ง บ้านเขาช่องลมหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดเขาช่องลมเริ่มสร้างเป็นที่พักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยนายเชาจิตอารี เป็นผู้ถวายที่ดินให้แก่พระอธิการเหลือ ปัญญาวโร เจ้าอาวาสรูปแรก ซึ่งในขณะนั้นได้เดินธุดงค์มาปฏิบัติธรรมณบริเวณที่แห่งนี้ ต่อมาได้สร้างเสนาสนะขึ้นและได้รับการพัฒนาเรื่อยมา ได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยใช้ชื่อว่า วัดเขาช่องลม วัดเขาช่องลมได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยมีพระครูพิพิธศาสนการ หรือหลวงพ่อเหลือปัญญาวโร เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก และในปัจจุบันมีพระครูปลัดสัมพันธ์พิพัฒน์ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเขาช่องลม อุโบสถมหาอุดวัดเขาช่องลม ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ ประดิษฐานพระประธานปางปฐมเทศนา หน้าตักกว้าง สี่สิบเจ็ด นิ้ว พุทธลักษณะอ่อนช้อยงดงาม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเททองหล่อพระประธาน และยกช่อฟ้าอุโบสถวัดเขาช่องลม ที่บนยอดเขาช่องลม ประดิษฐานพระธาตุเจดีย์ศรีจอมไตร ศูนย์รวมแห่งพลังศรัทธาจากสาธุชนทั่วทุกสารทิศ นักท่องเที่ยวสายบุญทุกท่านสามารถขับรถขึ้นถึงยอดเขา หรือจะเดินขึ้นบันไดเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไฮไลท์สำคัญที่ไม่ควรพลาด คือการปิดทองพระธาตุอินแขวน เพื่อเสริมบารมีและความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต สักการะรอยพระพุทธบาทสี่รอย และกราบหลวงปู่ก้องปางประทานพร ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ เมื่อลงมาที่ด้านล่าง สิ่งที่ควรทำก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ คือการกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ ประดิษฐานที่ด้านหลังศาลาอเนกประสงค์ การเดินทางสู่วัดเขาช่องลมนั้นทำได้อย่างสะดวกสบาย สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอรับเส้นทาง บรรยากาศภายในวัดร่มรื่น โอบล้อมไปด้วยขุนเขา สามารถขับรถขึ้นสู่ยอดเขาเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สูดอากาศบริสุทธิ์ ทำบุญทำทาน สืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม และช่วยกันทำนุบำรุงวัดเขาช่องลม วัดเขาช่องลมเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อชาวบ้านทั้งในบริเวณใกล้เคียงและประชาชนทั่วไป มีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากเนื่องจากทางวัดได้จัดปริวาสกรรม และให้มีการปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปี โดยมีพระครูประหลัดสัมพันธ์พิพัฒน์เป็นผู้ให้การอนุเคราะห์พระสงฆ์และศรัทธาสาธุชน ญาติโยมทั้งหลาย พระครูประหลัดสัมพันธ์พิพัฒน์มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาศาสนสถานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และกำลังพัฒนาให้วัดเขาช่องลมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเชิงวัฒนธรรม อันจะก่อเกิดเป็นความเจริญรุ่งเรืองแก่วัดเขาช่องลม ชุมชน และประเทศชาติสืบต่อไป ติดตามข่าวสารงานบุญได้ที่ Facebook วัดเขาช่องลม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หรือร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่